ทั้งวงเลยกัน
โอ้วันนี้แบบเป็นงานที่แบบสนุกอีกครั้งในชีวิตนักดนตรีแล้วก็วงดนตรี บอดี้สแลม เลยคือแบบ มันเปิดโลกมากเลยฮะการที่เราได้มาแจมกับศิลปินที่เราคาดไม่ถึงฮะไม่ว่าผมเองก็ได้ร้องเพลงกับน้องอิงที่แบบครั้งแรก ติดตามผลงานน้องแบบ แล้วก็ชื่นชมมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบ พอทีมงานบอกว่าเราจะได้ร้องเพลงกับน้องอิงด้วยนะแบบ ตื่นเต้นใครสังเกตดูว่าผมสั่นบนเวทีด้วย คือร้องเพลงมาเป็นแบบเป็นพันเวทีแต่แบบก็พอเราได้ทำอะไรใหม่ๆกับคนที่เราชื่นชอบคนที่เราปลื้มอะไรเงี้ย มันก็จะแบบสั่นแล้วก็ตื่นเต้นอยู่เสมอฮะ
มิติใหม่นอกจากน้องอิงแล้วน้องเนยด้วย มิติใหม่ล่าสุด
โอ้น้องเนยน้องเนยนี่ต้องขอบคุณ Galaxy AI เลยฮะแบบช่วยคิดคือแบบสมองเล็กๆผมเนี่ยอันแก่ชราเนี่ยมัน <laughs> มันไม่สามารถคิดอะไรแบบนี้ได้เราก็ถามเขาเขาก็แบบ พูดมาหลายๆชื่อพูดมาหลายๆคนอะไรเงี้ยจนแบบ น้องเนย แล้วแบบ แล้วก็เคยผ่านตาว่าน้องเนยก็แบบ เป็นแบบเหมือนเซเลบท่านหนึ่งตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เออ ก็ปิ๊งมาเลยว่าถ้าเพลงคิดฮอดถ้า
มันมาแบบว่า
เสียงเอ๊ะแล้วเสียงน้องเนยเป็นยังไงแล้วก็แบบขอ AI ดูว่าเสียง เขามีผลงานเพลงไหมแล้วเขามีผลงานเพลง ฟังเสียงเขาก็แบบเฮ้ย
ได้
น่าสนุกน่าสนุกก็เลยแบบอ่ะ ทีมงานก็เลยจัดให้
พอมา collab กันแล้วเป็นไงบ้างคะเพลงกัน
ก็ตอนร้องเพลงสนุกดีแต่ตอนพูดเข้าเพลงอ่ะเราจะรู้สึกว่าด้วยความที่เราพูดไม่เก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วเราต้องพูดอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็เขาก็พูดโต้ตอบอะไรเราไม่ได้เลยนอกจากแบบมองตาแล้วตาเขาแข็งมากอ่ะ
น้องมี
แบบตาแข็ง พยายามให้เขาแบบ
entertain กับเรา
พยายามให้เขาแบบกระพริบตาหรือมีแสดงความรู้สึกเขาก็แบบ
ได้แต่มือ
ไม่ยอมเปิดเผยความในของตัวเองออกมา
แต่เขากระโดดกับพี่ตูนอยู่นะเมื่อกี้
อันนี้ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมาก
แต่พอ perform บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่ตูน
สนุกมากสนุกมากครับสนุกมากครับก็เลยคิดว่าแบบดีมากเลยที่ได้ไอเดียใหม่ๆแบบนี้มันช่วยทำให้เราได้แบบ refresh ตัวเองอ่ะทำให้เราสนุกขึ้นแล้วก็แบบ มีรอยยิ้มอ่ะมีรอยยิ้มวันนี้สนุกมากจริงครับ
สนใจไหมคะ เดี๋ยวเรามีคอนเสิร์ต
ดิวไปไหม
ไม่รู้จะแบบ คิวเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันคิวเขาน่าจะแน่นมาก
มีเปิดดิวลับกันไหมคะพี่ตูน
<laughs> เดี๋ยวละ
สะกิดน้องไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่จะมีคอนเสิร์ต
เปิดดิวรับหลังบ้าน
เมื่อกี้ก็แอบกระซิบผ่านสายตาเขาไปแล้ว
นะ น้องเนย
บอกวันที่ไปแล้วว่าคอนเสิร์ต B-side ของเราจะมีตอนไหนอะไรเงี้ยก็
แต่คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมครับพี่ตูน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีการสื่อสารอะไรกันไหมคะ
เพราะน้องเนยเขาทำภาษามือ
เขาก็ไม่ได้แสดงอะไรกลับมาว่าเขารู้เรื่องนะ
อ่า
พยักหน้าไหมคะ
body language ท่าทางยังไง
ก็นิดหนึ่ง
มีสิทธิ์ไหมคะ
เขาก็แบบ
แต่เราต้องแปลให้ออกนะครับพี่ตูน
มันมีไหมมันมีแบบ dictionary ของน้องเนยไหมว่าแบบท่า
มีท่าของเขา
มีท่า
นี้คือแบบอะไรเงี้ย
ลองดิวดูค่ะเผื่อว่าแบบเพราะว่าเปิดตัว guest มา
สอง
เป็นแบบทั้งอิงทั้ง4EVE น้องเนยอีกโห
ก็
น่ารักทั้งคอนเสิร์ตแล้ว
คนคงอยากจะดูแต่คน guest ฮะคงไม่อยากดูวงหลักแล้ว
แต่ทำไมเลือกเกสสองวงนี้มาก่อนแบบพี่ตูนในการเปิดตัว
ก็อย่างที่เราบอกเราปลื้มน้องอิงนะเราไม่เคยร่วมงานกันเลยแล้วก็อยากจะได้นักร้องผู้หญิงที่มาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตใหญ่ของ Body Slam อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คิดแบบง้างมาหลายทีแล้วคิดมาหลายครั้งแล้วก็จนครั้งนี้ลงตัวก็เลยขอบคุณน้องอิงมากเลยที่ตบปากรับคำแล้วก็ยอมที่จะมาอยู่ในคอนเสิร์ต
อืม
Body Slam
เปิดตัว guest ก็คือแบบว่าเป็นสายน่ารัก
ใช่คือเราอยาก ปีนี้มันเป็นปีที่ 23 ของวงแล้ว ปี 23 แล้วมันเราทำกันมาแบบคอนเสิร์ตใหญ่กันมาเยอะมากแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่า อยากทำอะไรที่ ตัวเราเองก็แบบคิดแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะ ไม่ได้อยากให้มันคิดแล้วก็โอเคอะไรเงี้ยถ้าแค่โอเคมัน เราก็ทำได้มาตลอดประมาณนึงอยู่แล้วเราคิดว่าแบบ เราต้องตื่นเต้นก่อนอ่ะแล้วคนดูถึงจะอยากตื่นเต้นตามอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาของน้องอิงแล้วก็น้องๆ4EVE ครับ
มี guest พิเศษ
ไม่บอกครับมันจะมีตัวละครลับอีกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ ครับ
แต่ว่าจะมีเปิดมาอีกไหมคะพี่ตูนหรือว่า
ผมว่าผมเก็บไว้แค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งแค่นี้ก็ ครับ
มองแล้วแบบว่า
แค่นี้ก็น่าจะสนุกมากแล้วครับครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นหมดเลยนะพี่ตูน หรือว่า ต่อไปจะเป็น
รอดูรอดู รอดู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 
มีแบบว่าพอแบบ คนที่แบบ secret
ตัว secret เหรอ
มี secret กว่านี้มี
ตัว secret มันหายากไงเดี๋ยวต้องตามมากัน
อ๋อเราก็เลยบอกไม่ได้
รอ เลย
ต้องสุ่มเนี้ย
ต้องสุ่มต้องสุ่มเอา
แต่ก็มีคิดอยู่ใช่ไหมพี่ตูนว่าจะต้องมีเพิ่มอีก
คิดอยู่คิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะคิดอยู่ฮะไหนๆแบบเราได้เล่นกับออร์เคสตราวงใหญ่ด้วย เราอยากให้มันแบบ เต็มที่ที่สุดครับ
อย่างนี้อย่างเพลงมันต้องทำใหม่อะไรยังใหม่ไหมพี่ตูนใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะ เพลงทุกเพลงที่จะมี part ออร์เคสตราเข้ามาเนี่ยเราจะ arrange ใหม่หมดเลย เราเคยมีคอนเสิร์ตกับออร์เคสตราอยู่แล้ว เราจะทำใหม่หมด ทุกคนที่เคยไปดูครั้งก่อนก็จะได้ยินเสียงใหม่ๆของออร์เคสตราได้ยินแบบ ตัวโน้ตใหม่ๆที่จะมาอยู่กับเพลง Body Slam ครับ เล่นที่เนี่ยครับที่ฮอลล์ที่ One Bangkok เนี่ยครับ 4 5 6 เมษายนครับ
พี่ตูนก็จะบินไปบินมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เป็นแบบนี้มาสัก 2 ปีแล้วเนาะหลังจากที่เริ่มทำงานกันได้เนาะก็บินไปบินมาหลังจากที่ส่งทะเลเข้าโรงเรียนก็แบบเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะไปอยู่กับเขา ในทุกๆทุกๆวันเลยถ้าทำได้
แต่ happy ใช่ไหมคะ
happy มากมีความสุขมากเลยครับ
โอเคนะคะ
ขอบคุณพี่ๆมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ตูนครับ insert ถ่ายภาพนิดนึงครับพี่ตูน
ตูนขอต้อง พี่ตูนทำท่าน้องเนยปะ
ทำไงต้องมีท่าไหนอะ